สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ก็อยู่กับช่องไอซ์ซ่า ชาแนลนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ
มาร์กหน้าค่ะ ด้วยครีมมาร์กหน้าของนาริตะมาร์กนะคะ ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ
ใช่ค่ะ
มาร์กมาสองรอบแล้วค่ะเนี่ยค่ะหน้าสดนะคะ
หน้าสดนะคะเพิ่งล้างหน้ามาเมื่อกี้นี้นะคะ
ใช่ค่ะ นี่หน้าสดสองคนเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ค่ะ มาค่ะเปิดค่ะ
ก็ใช้ดีนะคะ
นี่
มาร์กไปสองสามครั้งแล้วเนาะ
ใช่
เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยทาครีม ไม่ชอบทาครีม จะพอไหมเนี่ย
พอค่ะ
เดี๋ยวแม่เอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน
<laughs> พออยู่แล้วค่ะ เอาว่าหน้าน้องไอพอนะคะ
เพราะว่าใช้พากันมาร์กอะสองอะไรนะ
สองรอบ
สามครั้งแล้วค่ะ
สองสามครั้ง แต่น้องไอจะมาเยอะกว่าแม่ครั้งหนึ่งนะคะ
<laughs> นางแอบมาร์กแบบ เออเอาซื้อมาปุ๊บมาร์กก่อนเราอะตอนเราสั่งนะบ่น
<laughs>
นี่นะคะ
ไม่หาแม่ถามไปจังคะ
หาแม่คือผู้ชำนาญทางไง <laughs> แม่โตแล้วแม่ก็เลยเร็วๆหน่อย
น้องไอยังไม่ถึงครึ่งแก้มเลยค่ะ แม่จะเสร็จอยู่แล้ว
เนี่ยค่ะ ใช้ดี ใช้ของเขาใช้ดีจริงๆ ของนาริตะมาร์กนะคะ ของนาริตะ เนี่ยค่ะ
นี่ค่ะ
ก็ถือว่าใช้โอเคอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่แพ้ด้วย ดูสิ ใช้แบบไม่ ได้มาร์กถือว่ามาร์กหลายครั้งนะคะ
แล้วมันก็มีสบู่ผิวขาวด้วยนะคะ
หก เจ็ดแปดครั้ง นี่ก็คือแบบ
แล้วก็มีสบู่ผิวขาวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นสั่งคือมาพร้อมโปรเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ มาจบเป็นรูปช้างด้วยนะคะ
ถือว่าของเขาใช้ดีอ่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นผลอยู่ เห็นผล
ขอด้วยค่ะ
เพราะว่าคุณแม่น้องไอซ์เป็นคนที่ไม่ชอบทาครีมนะคะ ไม่ทา ไม่ค่อยทาครีม นึกได้ก็ทา นึกไม่ได้ก็ไม่ทา แต่ส่วนใหญ่บางทีนึกได้ก็ขี้เกียจซะก่อน
นึกได้ก็ใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้ว
เนี่ยค่ะ
ใช่ไหมคะ
มัน มันเป็นเหนียวๆอะเนาะ ก็เลยไม่ค่อยชอบ แต่จะพยายามแบบ
ค่ะค่ะ
บังคับน้องไอซ์ทา นางก็พอๆกับแม่นะคะ ถ้าไม่บังคับนางก็ไม่ทา
ไม่ทาอะไรคะ
ก็แล้วแต่ครีม นี่ค่ะทาเยอะไปเลย มันจะหมดอยู่แล้ว
รอบนี้เอาให้มันหมดไปเลย
เนี่ยค่ะ ทีนี้เสร็จแล้ว ปล่อยทิ้งไว้
สัก
นะคะ
สิบห้านาทีนะคะ
ค่ะ
รอน้องไอซ์ก่อนนะคะ
ค่ะ ให้ช่วยไหมคะ
ไม่เป็นไร
มันก็จะคืนความชุ่มชื้นเข้าสู่ผิวนะคะ แต่อันนี้ของเขาก็ยอมรับว่า ก็โอเคค่ะ ดีจริง
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ก่อนนั่นคือหน้าสดนะคะ
เสียตามากเลย
น้อยมากนะที่ทำคลิปที่ จะทำจะแต่งหน้าเนาะ ก็ก็ส่วนใหญ่แม่ก็จะเป็นคลิปหน้าสดซะมากกว่า เป็นคนที่ไม่ทาครีม
วันนี้น้องไอขอแต่งหน้าได้ไหมคะ
แต่มาร์คค่ะ ได้ค่ะ
เย้ อัดคลิปตอนน้องไอแต่งหน้าให้หน่อยได้ไหมคะ
เนี่ย ได้ค่ะ
เย้ น้องไอก็จะมีคลิปแต่งหน้าลงเลยนะคะ เป็นแบบสไตล์ไอเลยนะคะ แต่งหน้าแบบสไตล์ไอเลยนะคะ
เออเออทำไปทำไป
แต่ต้องทำอันนี้เสร็จก่อนนะคะ ค่อยแต่งหน้า
คืนความชุ่มชื้นให้กับหน้าก่อนเนี่ย เด็กก็ใช้ได้นะคะ เพราะคนแก่ใครเงี้ยก็ใช้ได้ เพราะไม่แพ้ค่ะ
แม่ก็อายุสี่สิบสองแล้วนะคะ
ค่ะ รู้แล้วค่ะว่าแก่แล้ว
<laughs>
เขานางจะตอกย้ำว่าประมาณว่าแม่แก่ หันหน้ามาหน่อยค่ะ เน้นแก้มหน่อยนะคะ เจ็บจมูก เนี่ยค่ะ ไปก็ไม่รู้จะพอกทำไมหรอก ไปทะเลก็ เล่นเหมือนเดิม เวลา เวลาเงี้ยแหละรักสวยรักงาม แต่พอเวลาได้ไปเล่น เออ ไม่สนใจอะไรหรอก เขาบอกว่าผิวดำ
พอแล้วค่ะเอาหน้าแม่มั่งค่ะ
นะคะ โอเค ของไอซ์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวน้องไอซ์จะแต่งหน้าให้ดูนะคะ ต่อจากคลิปนี้ไปเลยนะคะ โอเคไหมคะ
โอ้หาวิธีอยากแต่งหน้าว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยดูเลย
เพื่อที่จะทำให้คลิปได้ชั่วโมงไงคะ
เหรอคะ
เพื่อที่จะทำให้เรามันยาวๆไงคะ เพราะเราเพราะเราไม่เคยมีคลิปชั่วโมงสองชั่วโมงเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ มีค่ะ แม่นั่งไลฟ์
โอ้ก็แค่นั้นเองค่ะน้ำไลฟ์สดอะค่ะ เข้าใจไหมคะ
เนี่ยค่ะ
ต้องการแบบเป็นคลิปอะค่ะ โอเคนะคะ
ไม่ค่อยโอเคค่ะ
หรือสี่สิบสอง สี่สิบสามนาทีก็ได้นะคะ
อันนี้นี่นะคะ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวค่อยมารอดูกันนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ หลังจากที่เรามาร์กหน้าไปแล้วเนาะ เมื่อกี้ไปล้างมาแล้วค่ะ อุ้ยแดด อืม อ่ะ ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง เช็ดหน่อย อืม อยากยุ่งชอบ มันนุ่มอะค่ะ เนี่ยค่ะ
ใช่
นุ่มมาก หน้าสดสด
ไอจะให้ดูแล้วนะคะหน้าไอ
อายุมากแล้วนะคะ ก็ต้องดูแล เพราะเป็นคนไม่ชอบทาครีม
ขาวมากค่ะแต่จะมีแดดนิดนึง
ใช่ เออ
นี่ค่ะ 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 แดดหายแล้วค่ะ
แดดส่อง อืม ใช่ นี่ค่ะ
นี่ค่ะ เป็นไงคะ
นี่ค่ะ หน้าสดๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ลอง ลองเอามา ลองสั่งมาใช้ดูก็ดีนะคะ ไม่ได้อะไรหรอกค่ะ แต่ก็คือรู้สึกว่าเราลองใช้แล้ว
เป็น
น้องไอซ์ก็ไม่แพ้
ค่ะ
เขาลองด้วยตัวเองก่อน ก่อนคุณแม่อีกนะ เพราะคุณแม่จะสั่งมาใช้เอง เพราะว่าเราเป็นคนไม่ชอบทาครีมนะคะ แล้วคลิปนี้เดี๋ยวคบกับต่อไปกับคลิปหน้านะคะ คลิปแต่งหน้า
ก็เลยแต่งหน้าไปดูกันเลยค่ะ
โอเค บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
อย่าลืมกด love กดไลค์
นะ
กด subscribe ให้กับน้องไอซ์ด้วยนะคะ
บ๊ายบา ย